ตำนานเจ้าแม่นาคี รักแท้ที่ท้าทายข้ามภพ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนฝั่งแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเมืองโบราณนามว่า นครโยนก ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงธรรม นามว่าท้าวปฐมพนา กษัตริย์มีพระธิดาผู้เลอโฉม นามว่าเจ้าหญิงนาคี เจ้าหญิงนาคีนั้นงดงามดังดวงจันทร์ งามหยดย้อยดังน้ำผึ้ง เหล่าหนุ่มๆต่างหลงใหลในความงามของเธอ แต่เจ้าหญิงนาคีนั้นมีใจรักมั่นคงต่อทศพล ข้าราชบริพารหนุ่มรูปงามผู้ซื่อสัตย์ ทว่ากษัตริย์ปฐมพนาไม่ทรงเห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เนื่องจากทศพลนั้นเป็นเพียงข้าราชบริพาร กษัตริย์จึงกีดกันและบังคับให้เจ้าหญิงนาคีแต่งงานกับเจ้าชายมังกร เจ้าชายจากเมืองไกล ด้วยความเสียใจและสิ้นหวัง เจ้าหญิงนาคีจึงตัดสินใจจบชีวิตของตนเองลง ณ ริมแม่น้ำโขง วิญญาณของนางกลายเป็นพญานาคสีทองผู้ทรงพลัง หลายปีต่อมา ทศพลได้เดินทางมาที่เมืองโยนกด้วยความโศกเศร้า เมื่อทราบข่าวการสิ้นชีวิตของเจ้าหญิงนาคี ทศพลก็กระโจนลงแม่น้ำโขงตามนางไป วิญญาณของทั้งคู่ได้พบกันอีกครั้ง เจ้าหญิงนาคีในร่างพญานาคสีทอง สัญญากับทศพลว่าจะรักและทุ่มเทให้เขาตราบนิจนิรันดร์ ด้วยพลังแห่งความรักแท้นี้ เจ้าหญิงนาคีจึงได้จุติเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่ทว่าเธอกลับมีหางยาวเป็นพญานาค ทศพลไม่รังเกียจความพิเศษนี้ เขารับรักเจ้าหญิงนาคีไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกัน ทศพลได้ปกครองเมืองโยนกแทนกษัตริย์ปฐมพนาที่ร่วงลับไปแล้ว เรื่องราวความรักของเจ้าแม่นาคีและทศพลกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงพลังแห่งความรักแท้ที่สามารถท้าทายข้ามภพ ชนะทุกอุปสรรค และนำพาความสุขมาสู่ผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ ตำนานเจ้าแม่นาคีนั้นมีเรื่องเล่าอยู่มากมาย ขึ้นอยู่กับผู้เล่าและท้องถิ่นนั้นๆ ตำนานนี้มีทั้งแง่มุมของความรัก ความเสียใจ และความศรัทธานะคะ และแล้วก็จบลงไปแล้ว อีกหนึ่งเรื่องราวของความน่ารักของเจ้าแม่นาคี หวังว่าเพื่อนๆ จะประทับใจกับนิทานเรื่องนี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่ารักน่ารักของพวกเราอีก ต่อไปในคลิปหน้านะคะ